เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ บนเนื้อที่ถึง หนึ่ง ไร่เลย อยู่ในเมืองนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าครับ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงครับ ห่างสนามบินแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่เปี่ยวไม่ป่าแน่นอนครับ ใกล้แหล่งความเจริญ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกชมกันเป็นประจำทุกวัน ตอนนี้เราก็ดูหลังนี้กันก่อนนะครับ ภายในสวยงามครับ ทำไว้อย่างดีเลยครับ มีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน เจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ ตัวบ้านติดถนนคอนกรีต น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ อินเทอร์เน็ตเข้าถึง ใกล้แหล่งชุมชนครับ ห่างจากสนามบินเพชรบูรณ์ หนึ่ง กิโลครับ ตัวที่ดินแปลงนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ห่างจากตลาดท่าพล แปด กิโลเมตรครับ บรรยากาศดีเลยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ราคาถูกๆครับหลังนี้ บรรยากาศดี ทำเลดีครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ